ส่วนพื้นที่พัทลุงเนี่ยเห็นว่ารอบนี้เนี่ยท่วมหนักที่สุดในรอบสิบปีเลยนะคะซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยก็แรงให้การช่วยเหลือเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะคุยกับท่านอาชวงศ์ศิริพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณส้มโอคุณดีด้าครับ
ค่ะหัวหน้าคะก่อนจะไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าสถานการณ์อุทกภัยวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเป็นบันพือมั่งคะ
อ่าตอนนี้แดดออก ฟ้าแจ่มใสครับผมอืม
ฝนไม่ตกแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่มีฝนแล้วครับแต่วันนี้ก็ทางอุตุนิยมวิทยาก็อ่าพยากรณ์ไว้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่บอกว่าหนักสุดในรอบสิบปีหนักสุดพันผือค่ะมันเป็นพันผือช่วยอธิบายให้ฟังสักนิดค่ะ
อืมก็ก็ก็ข้าวก็คือข้าวนะครับแต่ว่า ใน รอบนี้นะครับจังหวัดพัทลุงนะครับด้วยสถานการณ์ฝนตกที่ต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากที่ที่ทุกคน ผู้ชมรับทราบกันดีแล้วว่าได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ส่งผลมาทางภาคใต้เองนะครับ
ค่ะ
ของจังหวัดพัทลุงนี่ฝนเฉลี่ยห้าวันก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่วันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ย สถานการณ์ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยฝนตกหนักอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนะครับทำให้
ค่ะ
ปริมาณน้ำเนี่ยลากลงมาข้างล่างเป็นน้ำป่าไหลลากนะครับลงมาหลายตั้งแต่กงราก
อืม
ศรีบรรพต ศรีนครินทร์ควนนุ่นลงไปทางเข้าใจส้นตะโมดทางนู่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ทำให้จังหวัดพัทลุงได้รับผลกระทบนะครับณปัจจุบันก็คือหกอำเภอยี่สิบแปดตำบลหนึ่งร้อยยี่สิบสามหมู่บ้านครัวเรือนที่ยังที่อยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ห้าร้อยเจ็ดสิบหกครัวเรือนนะครับ
อืม
ณปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าคลี่คลายแล้วเพราะว่าด้วยสถานการณ์ฝนที่ไม่ตกนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็คลี่คลายแล้วลักษณะจากอย่างที่บอกก็คือน้ำที่ลงมาเนี่ยมันก็มาตามลำคลองเพื่อระบายลงสู่ทะเลสาบ
อืม
songkhla นะครับแล้วก็ ลำน้ำคลองที่ไล่ลงเจ็ดสายของจังหวัดพัทลุงเนี่ย รองรับมันก็เกินศักยภาพที่จะรองรับได้มันก็เออล้นตลิ่งฉะนั้นจะ กระเทือนกับพี่น้องที่อยู่ริมริมคลองทางใต้นะครับหลายคลองทาแนะคลองนาถอม คลองอีโต้ได้ทางใต้นะครับนั่นนะ
ค่ะ ค่ะหัวหน้าคะในในส่วนของพัทลุงอย่างพื้นที่ที่หัวหน้าบอกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยแล้วว่าพื้นที่ไหนคะที่แบบหนักที่สุดและต้องเฝ้าระวังมากที่สุดคะ
ครับ เอ่อก็จะเป็นกงร่ากับพื้นที่ต้นน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
กงร่านี่อยู่ต้นน้ำอยู่ติดกับเทือกเขาบรรทัดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์เนี่ยกงร่าก็จะรับก่อนเพื่อนนะครับ
อืม
ซึ่งก็ถัดมาเนี่ยอ่าอ่า ขวนขนุนเนี่ยขวนขนุนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ลุมละอ่าลุมลับหลุมนะครับเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดพัทลุงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ราบลุ่มสลับภูเขานะครับ
ค่ะ
เอ่อขวนนุ่นเนี่ยอยู่ตามลำคลองทาเนนะครับอยู่ในพื้นที่กลางน้ำนั้นอ่าด้วยของทาเนเองเนี่ยก็ชาวบ้านได้ก็ไปอยู่เพราะว่าเป็น
ค่ะ
ที่ที่ไหนมีน้ำที่นั่นต้องมีชุมชนมีคนนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมดานั่นแหละ เอ่อซึ่งก็ทีนี้ ต้นน้ำจะเป็นอำเภอศรีบรรพตน้ำหล่นสปริงเวย์ตามที่เป็นข่าวที่ทุกคนได้รับชมได้เห็นนะครับอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ควายเนี่ยนั่นนะก็เลยหล่นไปลงไปสู่คลองท่าแหนทีนี้ผลกระทบจริงๆของพัทลุงเที่ยวนี้นะครับถือว่าเป็นเป็นฝนปลายฤดูฝนนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่ง จังหวัดพัทลุงณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กำลังจะเกี่ยวข้าว ฉะนั้นพืชผลผลิตนาข้าวได้ทั้งไร่เนี่ยก็ก็ได้รับผลกระทบนะครับณตอนนี้ก็ที่อย่างที่บอกว่า ณตอนนี้ก็คือ น้ำเนี่ยสถานการณ์ ทุกอำเภอที่เกิดได้รับผลกระทบเนี่ยที่คลายแล้วแต่ยังคงมีน้ำอยู่ใน พื้นที่ราบลุ่มกับพื้นที่ทางการเกษตรก็คือ
ค่ะ
สวนยางแล้วก็นาข้าวนะครับซึ่งซึ่งทีเนี้ยนั่นแหละที่พัทลุงได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเนี่ยนาข้าวทั้งไร่นะครับ
อืม
ค่ะทีนี้นอกจากการเกษตรแล้วก็ในเรื่องของบ้านเรือนเสียหายจากการดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำเข้าท่วมของของบ้านของชาวบ้านเนี่ยค่ะชาวบ้านได้รับผลกระทบกันผือมั้งคะ
อ่า อ่ารอบนี้ดินโคลนถล่มไม่ไม่มีนะครับเป็นลักษณะของน้ำหลากซึ่งเอ่อเราทางจังหวัดเองทางราชการนะครับก็ได้มีการออกแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัวเฝ้าระวังไว้ทางไร่ตั้งแต่วันที่อ่ายี่สิบสอง
ค่ะ อืม
ยี่สิบสามเป็นต้นมาแล้วนะครับตั้งแต่สถานการณ์
ค่ะ
ทางอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศไปซึ่งทางในพื้นที่ของจังหวัดเองกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเองก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนซึ่งทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับก็ให้ประชาชนติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำโดยใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาทิเช่นยกตัวอย่างอย่างของ
อืม
พื้นที่ของกงร่านะครับพื้นที่
ค่ะ
ตำบลชลัดเนี่ย ในคืนวันคืนวันเสาร์เนี่ยก็จะมีการแจ้งประกาศเตือน พี่น้องประชาชนว่าเพราะว่าในลำคลองชลัดน้ำเออสูงขึ้น ก็ให้พี่น้องประชาชนยกของขึ้นที่สูงได้ทั้งไร่นะครับนั้นผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในบ้านเรือนเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็จะเป็นเพียงเล็กน้อยครับ
ค่ ก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออยากให้หัวหน้าได้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันสักนิดนึงอย่างที่หัวหน้าบอกว่าวันเนี้ยฝนไม่ตกแล้วฟ้าก็เริ่มจะแจ่มใสขึ้นมาสักนิดนึงสถานการณ์โดยภาพรวมในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมตอนนี้เป็นพันผือมั้งคะดีขึ้นเริ่มลดลงแล้วมั้งไหมคะ
ดี ดีขึ้นแล้วครับลดลงแล้วครับก็คืออย่างที่บอกว่าณตอนนี้ก็คือในเรื่องของการดำรงชีพพี่น้องประชาชนเรื่องของความเป็นอยู่เนี่ยก็บ้านเรือนเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายการสัญจรและไปมาเดินทางได้หมดแล้วนะครับซึ่งก็ในส่วนของก็มีมีมีอยู่คงแค่พื้นที่รับหลุมกับพื้นที่ทางการเกษตรเท่านั้นที่มีมีน้ำอยู่รอระบายอยู่ครับ
อืม ค่ะ ก็คือมีพื้นที่ตั้ง
เพราะว่าเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีมีทะเลนุ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำในทะเลสาบ
ค่ะ
songkhla ก็อาจจะช้านิดนึงครับ
ค่ะทีนี้เรื่องของการให้ความช่วยเหลือล่ะคะทางปภพัทลุงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นผือมั้งคะ
ครับก็มีการเนี่ยตอนนี้ก็คือเร่งให้ทุกคนอ่าให้ทุกหน่วยนะครับลงไปสำรวจนะครับหลายตั้งแต่ท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่นะครับสำรวจความเสียหายได้ทางไร่นะครับแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการระเบียบของทางราชการนะครับในส่วนของจังหวัดเองก็ประกาศพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ประสบภัยสาธารณภัยนะครับแล้วก็ประกาศเขตให้ความช่วยเหลือได้ต่อไปตามลำดับนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วยังประชาชนนะคะที่ยังไม่สามารถแบบลบไปอยู่ที่บ้านได้ตามปกติค่ะศูนย์อพยพหรือว่าเรื่องของถุงยางชีพอะไรแบบเนี้ยคะ
อ่า ครับรอบนี้รอบนี้เราไม่มีไม่มีการอ่าไม่ได้อพยพไปอยู่ตามศูนย์หรือว่ามีการตั้งเต็นท์ตามริมต้นเรื่องทางไร่นะครับเพราะว่าเป็นลักษณะน้ำหลากแค่เสาร์อาทิตย์สองวันที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ครับ
อืมก็คือพี่น้องประชาชนยังอาศัยอยู่ที่บ้านตามปกติแต่ว่าเรื่องของการมอบถุงยางชีพหรือว่าการให้ให้ความช่วยเหลืออื่นๆนะคะว่านะ
ใช่ครับ ครับก็เบื้องต้นนี้ทางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ให้มีแจกถุงยางชีพได้ทางไร่นะครับเมื่อวานเมื่อวานเอง
ค่ะ
หลายตั้งแต่เมื่อวัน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 อาทิตย์แล้วนะครับวันอาทิตย์ท่านผู้ว่า รองท่านรองผู้ว่านะครับก็ได้ลงพื้นที่ที่อำเภอกงล่าลงไปดูแล พี่น้องประชาชนไปแจกถุงยางชีพให้กับพื้นที่ของกงล่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเมื่อวานเองท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่ของอำเภอเขาชัยสนอำเภอ เมืองนะครับลงไปดูแลพี่น้องประชาชน เรื่องของ เบื้องต้นว่ามีการช่วยเหลือปันผือซึ่ง ในส่วนของบางอำเภอที่มีสถานการณ์ลมด้วยนะครับก็ทางท้องถิ่นก็ได้จัดการ ช่วยเรื่องของปูเบื้องไม่ได้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ค่ะวนาค่ะทีนี้หากว่าประชาชนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นสามารถติดต่อได้ที่ไหนมั้งคะ
เบอร์เอาเบอร์ทำง่ายๆเลยครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับนะครับ
ค่ะเป็นสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่
หนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดแปดสี่สายด่วนสาธารณภัยนะครับถ้าเกิดว่าอ่าเป็นเบอร์เบอร์ของสำนักงานปภจังหวัดพัทลุงเองก็คือเบอร์ศูนย์เจ็ดสี่ หกหนึ่งหนึ่ง หกห้าสองนะครับ
ค่ะ ทวนอีกทีได้ไหมคะวะนะ
ศูนย์เจ็ดสี่หกหนึ่งหนึ่งหกห้าสองครับ
หกห้าสองค่ะในกรณีต้องการให้ความช่วยเหลือทางเรื่องของการได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือว่าการ ข้อความช่วยเหลือด้านอื่นๆนะคะที่เดียวว่านาค่ะจะเห็นว่าในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยก็คือเวลาฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ยน้ำก็จะท่วมเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยค่ะที่นี้ทางจังหวัดพัทลุงเองเนี่ยเรามีการพูดคุยหรือว่าวางแผนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันเผื่อพางในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อจะแก้ไขปัญหากันในระยะยาวอะค่ะ
ได้ครับ ครับ มีครับมีครับอย่างที่บอกว่าของของจังหวัดพัทลุงเนี่ย ต้นน้ำก็จะเป็นเทือกเขาบรรทัดเป็นเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็มีลำคลองทางข้างเจ็ดไส้นะครับ
ค่ะ
การระบายน้ำเนี่ยเป็นหลักหัวใจสำคัญเพราะว่าของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นน้ำที่เกิดจากของเราเองซึ่งนั้นเราเกิดบริหารจัดการให้ดีเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบกระทบน้อยนะครับ
อืม
เอ่อ เรามีคลองลำเบ็ดนะครับที่ขุดมามาตอนปีหกหนึ่งนะครับ ได้ใช้ประโยชน์มาต้องช่วยแบ่งแบ่งเบาลำน้ำในการระบายน้ำซึ่งมีประตูระบายน้ำเนี่ยเป็นลำดับเจ็ดประตูด้วยกันแล้วก็ในส่วนของประตูของนาทอมเองนะครับแล้วก็ทางไอ้ไอ้ฝ่ายทาแหนเนี่ยนะครับที่ที่ในฝ่ายทาแหนเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการดูแลไอ้บริหารจัดการน้ำตรงฝ่ายทาแหนอยู่นะครับคอยเฝ้าระดับน้ำอยู่ตลอดถ้าเกิดว่ามีการหล่อนสปริงเวย์หรือว่า
ค่ะ อืม
มีการ อยู่ในระดับวิกฤตเนี่ยก็จะยกบานประตูเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการระบายแล้วก็แจ้งเตือนให้ถ่ายน้ำเฝ้าระวังทางไล่นะครับนะแล้วก็
อืม ค่ะ
เรื่องของพื้นที่กลางน้ำพื้นที่ปลายน้ำเนี่ยเราก็ ให้มีการขุดลอกมีการระบายน้ำได้ ดียิ่งขึ้นนะครับโฟลว์โฟลว์ในเรื่องน้ำมากขึ้นเพราะว่าน้ำต้องมีที่อยู่น้ำต้องมีที่ไปนะครับ
อืม อย่างอย่างที่หัวหน้าบอกว่าน้ำก็จะระบายลงสู่ทะเลสาบ songkhla ใช่ไหมคะและทีนี้ยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ท้ายน้ำหรือว่าอยู่บริเวณเอ่อชายชายฝั่งและปะเนี่ยค่ะอยู่ริมทางผ่านของน้ำเนี่ยจะต้องเตรียมตัวพันพือหรือว่าทางการมีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังพันพือมั้งคะ
ครับมีครับมีมีแจ้งเตือนครับแต่ว่า ภัยพิบัติเราห้ามไม่ได้แต่เราอยู่อยู่รวมกับมันได้นะครับก็คือในเมื่อว่าส่วนใหญ่พี่น้องปลายน้ำเนี่ยจะทำพื้นทำอาชีพในเรื่องของงานประมงได้เป็นหลักนะครับนั้น ลักษณะของบ้านพี่น้องท้ายน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็น ในเรื่องของผืนบ้านสูงเป็นบ้านสองชั้นนะครับในส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็ก็ด้วยว่าสภาพ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ปรับเปลี่ยนไปบริบทการเป็นอยู่เนี่ยก็อาจจะมีลงมาอยู่ข้างหลังมั่งอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็พี่น้องยอมรับได้นะครับว่าเพราะว่ามันมีกระเทือนเรื่องของพื้นที่ปลายน้ำแล้วนะครับถ้าหากมีสถานการณ์พันนี้ทั้งหลายนะครับแต่ว่าทุกครั้งเวลาเกิดสถานการณ์หรือใกล้จะเกิดสถานการณ์เนี่ยเราจะมีการแจ้งเตือนตลอดแล้วก็ให้
อืม ค่ะ ค่ะ
ลำดับเรื่องของ หน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนดูแลแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังบูรณาการรวมกับหน่วยงานทหารในพื้นที่นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆที่เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนถ้าเกิดสถานการณ์ขึ้นเราก็จะแบ่งโซนการปฏิบัติงานทั้งไล่เนี่ยว่าหน่วยไหนจะลงจุดไหนอบจจะไปช่วยตรงไหนได้บ้าง ทาง
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้เคียงเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่เกิดกับตัวเองเนี่ยจะลงไปช่วยเพื่อนที่เกิดสถานการณ์อย่างไรนะครับอันนี้เราได้มีแผนมีการปรับปรุงแผนเผชิญเหตุทุกปีแล้วก็มีการซักซ้อมและทั้งไล่นะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะหัวหน้าค่ะอยากให้หัวหน้าเนี่ยได้สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยว่าเกิดเหตุปนี้แล้วเนี่ยทางการเองก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ครับก็ เรียนผู้รับฟังรับชมรับฟังนะครับว่า ทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นหน่วยงานกลางนะครับในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีชีวิตที่ปลอดภัยนะครับดำรงชีวิตได้โดยปกติผาสุกนะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะครับต้องพี่น้องต้องมีเรื่องของความตระหนักนะครับเรียนรู้เรื่องของการอยู่กับภัยให้ได้นะครับ
อืม
เพื่อเป็นวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยของพวกเราเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ หลักๆเลยให้เชื่อข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนะครับหาก ทางราชการตักเตือนหรือว่าแจ้งเตือนไปทางไลน์เนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามนะครับอพยพก็ต้องอพยพ
อืม
หรือว่าเคลื่อนย้ายได้ทางไลน์ยกของขึ้นที่สูงนะครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับเรื่องของสาธารณภัยไม่ใช่เป็นเรื่องของหน่วยใดหน่วยหนึ่งหรือเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับทุกหน่วยทุกคนพี่น้องประชาชนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
พวกเราเองนะครับถ้าทำด้วยกันไปด้วยกันนะครับเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างแน่นอนนะครับต้อง
ค่ะ
เราจะมุ่งสู่วัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะหัวหน้าคะวันนี้ที่มารวมบอกสถานการณ์ความคืบหน้าแล้วก็เรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงด้วยขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสมโอคุณดีด้าครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงอย่างที่บอกว่าหนักสุดในรอบสิบปีโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยมีพื้นที่ที่ปลูกข้าวมากพี่น้องเกษตรกรก็ได้รับความเสียหายหลังจากนี้ก็จะมีการประกาศภัยพิบัติแล้วก็เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทางอาคารบ้านเรือนนะคะแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรจะเข้าสู่กระบวนการของฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ